สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ได้โปรเจคเตอร์ยี่ห้อฮิตาชิ รุ่น CPS 225 นะครับ Multimedia Mobile LCD Projector นะครับตัวนี้ได้มาพร้อมกับ กระเป๋าเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับกระเป๋ามันนะครับ มีอะไรบ้างในนี้เดี๋ยวผมดู มีสายมาซะด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ มีกระเป๋ามานะครับตัวนี้สเปคนะครับคุณผู้ชมครับ1,000 ลูเมนนะครับสเปคถือว่าสเปคต่ำเป็นรุ่นเก่านะครับแต่มีกระเป๋ามาอย่างดีเลย 1,000 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ 1,000 ลูเมนนะครับความละเอียดก็ SVGA นะครับ800 คูณ 600 นะครับ 1,000 ลูเมนเดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่องแล้วก็ทำการทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องแล้วก็ทดสอบนะครับแล้วก็ ดูตามสภาพแล้วเนี่ย ก็เก่านะครับคุณผู้ชมครับนะแต่มีกระเป๋ามานะครับคือได้มาแบบ มีกระเป๋ามาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบดูนะครับคุณผู้ชมครับว่าการฉายภาพนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอ้โหก็ออกมาก็เป็นแบบลักษณะ มัวมัวนะครับคุณผู้ชมครับไม่ชัดเลยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าก็ดูได้นะครับคุณผู้ชม อ่ะ มัวมัว แต่ว่าดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่องดูนะครับ
शूल श्रेणी,
ก็เป็นมัวมัวนะครับคุณผู้ชมครับถือว่า ถ้าเอาไป ซ่อมเอาหรือเอาไปเปลี่ยนหลอดเอาก็โอเคนะครับคุณผู้ชม ถือว่า
खड्ग श्रेणी,
เครื่องเก่าแล้วก็สเปคเก่านะครับคุณผู้ชมแต่ก็ยังดูได้อยู่ครับ
शूल श्रेणी,
หมายคำว่าดูแต่ไม่ชัดนะครับเป็นมัวมัวเหมือนที่คุณผู้ชมเห็นภาพนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
आयुध द्वारा समर्पणम।
ใครจะซื้อไปซ่อมไปเปลี่ยนหลอดก็แล้วแต่นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ หรือเอาไปทำเอาอะไรนะครับไปแกะเอาอะไรก็แล้วกันนะครับ ก็มีแสงออกนะครับแต่สีแสงอ่อนนะครับคุณผู้ชมครับ สเปคนะครับ 1,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมก็ถ้าซื้อไป ซ่อมก็ดีกว่าเครื่องจีนนะครับมันเป็นยี่ห้อฮิตาชิครับ 1,000 ลูเมนครับ
विशिष्ट सेना संघम
ก็ยังคง ฉายได้อยู่แต่ว่า
राज चरण वंदनम।
หลอดอ่อนแล้วนะครับแสงอ่อนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมปรับก่อน
उपविशः।
แสงออกอ่อนๆนะครับคุณผู้ชมครับ แสงออกอ่อนๆถ้าใครจะซื้อไปต้องเอาไปซ่อมเองผมตีเป็นอะไหล่นะครับคุณผู้ชมครับขายเป็นอะไหล่นะครับตัวนี้ สำหรับเจ้าฮิตาชิ 1,000 ลูเมนตัวนี้นะครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา900 บาทนะครับคุณผู้ชมครับขาย900นะครับตัวนี้900 บาทนะครับตีเป็นอะไหล่เอาไปแกะเอาอะไหล่ก็คุ้มแล้วนะครับเอาไปแกะเอาชิปเอาอะไรมันนะครับเนื่องจากว่าเครื่องยังไม่เสียนะครับแต่หลอดอาจจะใกล้จะหมดนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ผมเสนอขายในราคา900 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับ 15851998 ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ